ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ทวีวัชรเกียรติศักดิ์ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ คณะกรรมการสำนักงานพิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นประธานเปิดงานมหกรรมสืบสานรักษาต่อยอด Agri Museum Expo สองพันยี่สิบ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และเผยแพร่พระเกียรติคุณ พระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ด้านการเกษตร เชื่อมโยงกับการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภาคการเกษตรสู่การพึ่งพาตนเอง ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สองถึงห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จังหวัดปทุมธานี
งานนี้นะครับเป็นภารกิจหลักของพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภารกิจหลักของสำนักงานนี้ของพิพิธภัณฑ์นี้ก็คือ การ รักษาซึ่งพระเกียรติและเฉลิมพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีการรวบรวมความรู้ หาข้อเท็จจริง นำประสบการณ์ของเครือข่ายและองค์ความรู้ต่างๆมานำเสนอเนื่องในโอกาสที่ จะเป็นพิธี พระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในเดือนกรกฎาคมนี้ เราสำนักงานของเราดำเนินกิจกรรมนี้มาต่อเนื่องกันทุกปี และเป็นแผนงานหลักที่จะทำงานเพื่อเฉลิมพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสถาบันพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์เป็นการยืนยันว่า องค์ความรู้ ประสบการณ์ที่พระองค์ทรงปฏิบัติตั้งแต่ รัชกาลที่เก้า ในเรื่องหลักการทรงงาน และองค์ความรู้ที่นำมาสืบสานต่อยอดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน เป็นองค์ความรู้ที่สามารถใช้ประโยชน์ได้ มีความสามารถในการจัดการตนเองพึ่งตนเองให้เกิดความยั่งยืน สอดคล้องกับการรับ กับปัญหา ในวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า นี้ได้เป็นอย่างดี
ด้านนายสาภูมิภูมิทิติรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักงานพิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกล่าวเพิ่มเติมว่า ภายในงานจัดให้มีกิจกรรมและนิทรรศการการเรียนรู้อาทิ นิทรรศการพิเศษ จักสืบจักสานอัตลักษณ์วัฒนธรรมเกษตร นอกจากนี้ยังมีการอบรมวิชาการของแผ่นดิน และอบรมเชิงปฏิบัติการส่งเสริมการเรียนรู้ด้านเกษตร แก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ พร้อมทั้งส่งเสริมการจำหน่ายสินค้าเกษตรอินทรีย์ สินค้าแปรรูป และผลผลิตทางการเกษตร กับตลาดนัดเศรษฐกิจพอเพียง นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้อาทิ การสาธิตการคัดเลือกเมล็ดพันธุ์จากองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ กิจกรรมต่อเครื่องปั้นดินเผาจากกรมศิลปากรเป็นต้น ทั้งนี้การดำเนินงานภายใต้มาตรการ การป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ตามนโยบายของรัฐบาลอย่างเคร่งครัด และร่วมมือกันในการดำเนินชีวิตแบบ New Normal เพื่อสุขภาพโดยรวมของตนเองและสาธารณะ